การใส่อ้างอิงโดยที่ให้ทั้งหมดอยู่ในวงเล็บ แล้วก็มีเลขหน้าต่อท้ายด้วย เราก็ดึง แล้วก็ insert มาตามปกติ คือมันจะไม่มีเลข ไม่มีโคลอนแล้วก็เลขหน้าอยู่ข้างหลัง ก็ให้กด edit เหมือนเดิม formatting ยังเป็น default เราก็มาตรงช่อง suffix แล้วก็ใส่โคลอน แล้วก็เลขหน้า หกสาม หกห้า แล้วกดโอเค มันก็จะมีเลขหน้าที่เราพิมพ์เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็ลบไป